สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับไม่ใช่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนพฤษภาคมนะครับจัดขึ้นครั้งเดียววันเดียวนะในวันเสาร์ที่12มิถุนายน64นี้ เวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับเป็นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์สด ไม่มีการบันทึกเทปนะครับนะไม่มี ดูย้อนหลังนะครับ การสัมมนาครั้งนี้เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับข้อมูลนะล่าสุดนะครับไม่ใช่ข้อมูลนะใน 5-6 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับเป็นข้อมูลใหม่ นะในหัวข้อ The Great Reset นะครับ 2020 การสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินนะครับและการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะท่านใดสนใจนะครับนะต้องการจะเข้าประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ท่านใดต้องการรายละเอียดข้อมูลก็ทักกันเข้ามา วันนี้ผมจะมาชวนคุยภาพรวมนะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองและสังคมซึ่งหลายท่านเนี่ย บางทีมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะเป็นเรื่องที่ มองไม่เห็นความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน แต่ก็ มองได้ว่านะสถานการณ์โควิด -19 ในรอบนี้นะครับนะซึ่งเกิดขึ้นในรอบ100ปีนะใน1ศตวรรษเนี่ย เจ้าโควิด -19 ถึงแม้จะเป็นภัยร้ายแรงอันตรายที่คุกคามโลกและมนุษย์นะครับในเวลานี้ แต่ถ้าเรามองนะให้เห็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ก็คือมันเหมือนแว่นขยาย นะมันเหมือนกับ ตัวที่ ดำเนินนะชี้พา เรานะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเข้าไปให้มองเห็น นะความสัมพันธ์เชื่อมโยง นะครับของส่วนต่างๆนะครับในโลกใบนี้นะ คือพอโควิด -19 เข้ามาเนี่ยนะครับตัวนี้มันทำให้เรามองเห็นว่าสิ่งหนึ่งกระทบส่งผลกระทบต่ออีกสิ่งหนึ่งนะเป็นทอดๆมีความสัมพันธ์นะเชิงเหตุปัจจัย พอโควิด -19 เข้ามาเนี่ยมันกระทบเรื่องของเศรษฐกิจ การเงินนะครับเราเห็นผู้คน นะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำงาน นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับวิถี ชีวิตนะครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการประกอบอาชีพ นะหลายภาคส่วนต้องปิดตัวไปนะต้อง work from home ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับไม่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ เราจะเห็นบทบาทความสำคัญของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับในโลกยุคดิจิทัล เราได้เห็นธุรกิจแบบเก่าๆนะที่ยังดำเนินธุรกิจแบบเก่าๆนะอาจจะถูกผลกระทบมากกว่าธุรกิจใหม่ที่สามารถปรับตัวได้ นะเราเห็นความสัมพันธ์นะครับว่าเมื่อธุรกิจถูกผลกระทบ นะรายได้ของคนที่อยู่ในธุรกิจก็คือประชาชนธรรมดา เจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับถูกผลกระทบ รายได้ก็หดหายไป พอรายได้หดหายไปหนี้สินยังมีเท่าเดิมหรือมากขึ้น ก็ไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระ ก็เดือดร้อนไปถึงพวกธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินต้องมีมาตรการช่วยเหลือ เพราะถ้าเกิดไม่ช่วยเหลือนะมันก็ไปต่อไม่ได้มันโยงใยกันเป็นโดมิโน นะครับ แล้วเราก็มองเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะหลายบริษัท นะครับที่ไม่สามารถปรับตัว นะจากผลกระทบเข้ามานะจากโควิด -19 ที่กระทบเข้ามานะองค์กรใหญ่ๆก็ตามนะไม่สามารถปรับตัวได้ นะครับก็ส่งผลนะโยงใยกัน ล้มละลาย ก็ยิ่งมีการเลิกจ้างงาน เมื่อคนถูกเลิกจ้างงานก็ยิ่งไม่มีรายได้ เมื่อไม่มีรายได้นะครับนะการกินใช้บริโภคก็ลดลง ก็ทำให้ GDP ของประเทศลดลง ก็ทำให้ GDP ของโลกลดลง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนตกงานว่างงานจำนวนมากนะครับเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ก็พึ่งพาตนเองไม่ได้หางานก็ไม่ได้หางานก็ยาก ก็ต้องพึ่งพารัฐบาล รัฐบาลนะครับเอารายได้จากไหน นะรายได้จากการส่งออกท่องเที่ยวรายได้จากการค้าขายอะไร ก็หดตัวไปด้วย ก็หลายประเทศก็ใช้วิธีการกู้หนี้ยืมสินนะ สร้างหนี้สินสาธารณะเพิ่มขึ้น แต่ละประเทศก็มีความสามารถในการสร้างหนี้สาธารณะไม่เท่ากันนะบางประเทศก็สามารถพิมพ์เงินออกมาได้นะโดยการ สร้างหนี้สินใหม่และพิมพ์เงินออกมาได้นะอย่างประเทศมหาอำนาจนะครับนะอย่างสหรัฐนะครับอย่างในสหภาพยุโรปนะครับนะหรือว่าอย่างในจีนนะ ซึ่ง เงินของเขานะเป็นที่ต้องการนะครับนะก็สามารถที่จะออกพันธบัตร อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์เงินออกมานะสร้างหนี้สินสาธารณะของตนเองมาเพื่อจะพยุง คนในประเทศนะครับนะประชาชนคนในประเทศที่ตกงานว่างงานนะจากการปิดตัวของกิจการต่างๆที่โยงใยกันนะเป็นระบบเป็นเครือข่าย มันสิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าโควิด-19 มันมาขยาย ให้เห็นชัด ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเงินนะครับแล้วก็การเมืองและสังคม เมื่อผู้คนนะครับมีความเครียดนะจากเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินปากท้องนะครับ ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะครับนะระหว่างประชาชนนะครับกับรัฐ นะที่เรามองเห็น นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเลยกลายเป็นว่า มันกระทบกัน นะจากเรื่องของโควิด-19 นะมาทางด้านเศรษฐกิจ นะมาเรื่องของรายได้ของประชาชนเรื่องของหนี้สินประชาชน นะครับซึ่งพึ่งพาตนเองไม่ได้นะครับนะธนาคารกลางนะครับและรัฐบาลก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือโดยการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมาแล้วก็พิมพ์เงินออกมา ถามว่ามีเสถียรภาพไหมก็แน่นอนครับหนี้สินที่สร้างขึ้นก็ต้องมีคนจ่ายคืน คงไม่ได้ให้ฟรีๆนะครับใครเป็นคนจ่ายคืนก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีในอนาคต ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลไหนพอพูดเรื่องภาษีมานะประชาชนเนี่ยรู้สึก ยิ่งรู้สึกไม่มีหวังมากขึ้นนะครับเพราะว่า นะขณะปัจจุบันยังจะเอาตัวไม่รอดนะครับมาพูดถึงว่าการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นมากขึ้น นะครับรวมถึงอย่างที่บอกนะครับนะเมื่อผู้คนเนี่ย เกิดความรู้สึกวิตกกังวลเกิดความรู้สึกเครียดขึ้นมามันก็เป็นความอ่อนไหว ง่ายนะครับที่เกิดการปะทะกันนะระหว่างรัฐกับประชาชน โดยเฉพาะการให้บริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ของ การเมืองสังคมนะสิทธิเสรีภาพต่างๆนะรวมถึงการช่วยเหลือเยียวยาต่างๆเนี่ยนะที่ไม่ทันการก็อาจจะเกิดผลกระทบกระทั่งต่อกันนะกลายเป็น ประเด็นนะทางด้านการเมืองและสังคมได้นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกครับไม่ใช่เฉพาะเกิดขึ้นที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง มองว่าเกิดขึ้นทั่วโลกนะ เหมือนใครที่เคยคิดว่าเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกัน นะครับบางคนก็มัวแต่ทำธุรกิจการงานนะวันๆไปนะทำเฉพาะหน้าไปนะครับก็มองไม่เห็นนะถึงความสัมพันธ์และความสำคัญนะครับ นะของ เศรษฐกิจการเงินการเมืองและสังคมนะจนกระทั่งโควิด-19 มา โควิด-19 เป็นภัยอันตรายนะครับนะที่คุกคามโลกและมนุษย์นะครับแต่เองมันก็ทำให้เรามองเห็น นะครับถึงความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยต่างๆและมันทำให้เรามองเห็นถึงจุดอ่อน จุดเปราะบาง นะในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปก็จะมองเห็นว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับมันมีความจำเป็นจะต้องมีการซ่อมแซมบูรณะ นะหรืออาจจะมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ นะซึ่ง ผมก็ได้พูดให้ฟังแล้วว่า ในทศวรรษนี้นะครับนะนับตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2030 เนี่ย เป็นปีที่มีความสำคัญที่เราจะมองเห็นการซ่อมแซมบูรณะหรือการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่ผมเรียกว่า Great Reset นะครับ นะเพราะฉะนั้นใครที่ ไม่เคยมองไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ นะ ที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดนะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองและสังคม ทั่วโลก ก็จะได้มองเห็นเข้าใจ และหลายครั้งนะครับผมก็จะพูดถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับ หลายท่านจะแปลกใจว่าจะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเรานะนั่นแหละครับเพราะว่าสหรัฐเป็นมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอะไรขึ้นในสหรัฐนะครับจะอยู่จะไปนะจะเสียหายก่อนเนี่ยนะครับมันก็กระทบไปทั่วโลก เพราะมันโยงใยกันนั่นเอง นะครับจึงมาเล่า มุมมองให้ฟังกันนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับผมทำช่อง YouTube Channel มาเกือบ3ปีกว่าบางทีผมพูดแล้วหลายท่านยังนึกภาพไม่ออกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่สหรัฐมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเรานะครับนะแล้วผมก็เตือนแล้วว่าการเกิดวิกฤตรอบนี้มันจะเกิดขึ้นทั่วโลก นะครับผมจึงเรียกมันว่า Global Great Depression นะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลก ซึ่งคล้ายๆกับในสมัย Great Depression ปี 1929 ที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่มีโลกาภิวัตน์ มันค่อยๆคืบคลานมานะทั่วโลก ในอีก10ปีต่อมา แต่รอบนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลก นะแล้วมันจะค่อยๆออกนะครับไปจากวิกฤตนี้นะครับ ไม่น่ารวดเร็วครับก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณทศวรรษนี้นะครับซึ่งเราอาจจะมองเห็น The Great Reset ไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะก็ขอให้ ฟังนะครับพินิจพิจารณานะเป็นข้อมูลนะครับในการเตรียมตัวรับมือ กับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ